กราบสวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมนะครับกับ HuajaiCarry ที วี นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาหา Hidden Stage หรือว่า stage ลับของ Event Interlude Lost verity นี่เองนะครับ ซึ่งการจะหาเนี่ย เราจะต้องมาถึงฉากที่ชื่อว่า The True ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าทำการ mechanic ครบเนี่ย เราทำ mechanic ครบเนี่ย เราจะได้ปลดล็อกฉากลับหรือว่า Hidden Stage ของ Interlude นี้นะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปดูกัน โอเค สังเกตนะครับว่าในฉากเนี่ยจะมีเสาอยู่สามเสา ซึ่ง mechanic เนี่ยก็คือเราทำการยิงเสาก่อนให้หลอดเหลืองเต็ม เสร็จแล้วล่อศัตรูให้เข้ามาในวงของเสาสามตัว ทำการฆ่าทั้งสามตัวให้ได้นะครับ แล้วเสาก็จะทำการระเบิดนั่นเอง นี่ครับ เนี่ยครับเราจะเห็นหลอดเหลือง เราต้องการยิงหลอดเหลืองให้เต็มก่อน แล้วล่อศัตรูมาครับ ล่อเข้ามาก่อน ให้เข้ามา ตอนนี้เราต้องการแค่ตัวเดียวสุดท้าย เนี่ยครับ พอครบสามตัว เสาก็จะระเบิด ทำทั้งหมดสามเสานะครับ แล้วก็ฉากลับมันจะเปิดขึ้นมาโอเค เราล่อมาก่อนนะครับ สวยงาม ตุ่ม เรียบร้อย ก็จะเหลือเสาสุดท้าย โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ไม่นะ เราต้องให้มันเข้ามาสามตัวครับเรียบร้อยครับผม พอครบสามตัว หลังจากเราจบฉาก Hidden Stage ก็จะบังเกิดนั่นเองครับ โอเคครับผม นี่ครับ หลังจากเราเสร็จแล้ว Hidden ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่หาทางที่จะหา Hidden Stage นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ